ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บพบกับพวกเรา Up to Gu อีกแล้ววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่หลายๆคนนั้น
ต้อง
request เข้ามาดีกว่า
ใช่แล้วใช่
แล้วมันเหมาะกับผู้เล่นใหม่ด้วย
อืม
เพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Starter ชุดShining VMAX Collection นั่นแหละแต่ว่า
อืมนะ
Starter มันชื่อว่า
เตอร์
Starter Deck V Buddy
อืม
Starter Deck Buddy
อ่า
ไม่รู้อ่านยังไงกันอะไรนะ
อ่า
V Starter Buddy
อ่า
ถ้าเรียงตามตัวอักษรนะเรียงตามตัวอักษรเนี่ย NV Starter Buddy โอเค
อืม
วันนี้เราจะมาดูกันว่าในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มีการ์ดเทรนเนอร์อะไรบ้าง
อืม
มีโปเกมอนอะไรบ้างที่เราจะเจอในเขาเรียกว่าหนึ่งแถวหนึ่งแถวเนี้ยก็คือกล่องใหญ่กล่องใหญ่จะมีเท่าไหร่ มีกี่กล่องนะ
10กล่องเนาะ
10 กล่อง
10 กล่องโอเค
อ่า
ดูกันว่า10กล่องเราจะได้อะไรบ้าง
อ่า
โอเคมาเปิดกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะอ้าวมาคนละกล่อง
ชับชับชับ
โอ
คนละกล่องคนละกล่องคนละกล่อง
้ ไอ้แกะ
เอาตรงกลางเลย
ตรงกลาง
ผมอยากอยู่กลางกลาง
โอเคมาในก่อนเดี๋ยวปั๊บตัดให้ก่อน
กลางเหมือนกัน
นี่นะสำหรับผู้เล่นใหม่
ใช่
นี่เราจะให้ดูเลยดีกว่าข้างในมีอะไร ข้างในก็จะมีนี่คู่มือสำหรับการเล่น
อ่า
นี่คู่มือสำหรับการเล่นหนึ่งชุดนะครับ
คือจะมีทุกอันอยู่แล้วสำหรับ starter เนาะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็นี่ตัวเคาน์เตอร์
ตัวนับ damage
ตัวนับ damage แล้วก็ตัวติดสถานะ
อืม
โอเคอันนี้เราเป็นของที่เราอยากได้มากเลยนะที่หนึ่งซื้อมาเพื่ออยากได้ตัวนับ damage เลย
ใช่เหรอ อ๋อ คือถ้าเฮ้ย
เอส มาแล้วพี่หนึ่งมาแล้วเป็นเจ้า
ปึ๊บ
คิวโทรพี่หนึ่งขอดูทีละคนดีกว่าเปิดมาก่อน
อ่า แล้วพี่หนึ่งเปิดก่อน
พี่หนึ่งเปิดแล้ว ดูกันว่าได้อะไร
ของในโกเป็นเด็ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งดู มันก็จะเป็นโปเกมอนหุย
โหได้อันทาเลียด้วย
เอ้ยได้แอนเชเลีย
ทีลาลิสดิเออ
ทีริสมันบอกว่า
อันนั้นมันชื่ออังกฤษ
โอ้
ทีริสมันบอกว่ามันจะกัน damage จากโปเกมอน V และ
กินการ์ด
GX
อืม
ถูกไหม
กินการ์ด
เหมือนไอ้นี่เลย
เหมือนจูเนเปอร์
จูไนเปอร์
เป็นร่างหนึ่งด้วยนะ
ได้กิน
ใช่
แต่ว่ามันตีแค่60ไงจูเนเปอร์มันจะต
การ์ด โอี้
50แต่อันนี้มันเป็นไอ้นี่
90
ออโรล่า
ไงร่างหนึ่ง
ใช่แล้วคอลาลาป้า
ได้ออโรล่า
ก็เฮ้ยนี่ได้คาแม็ก
เฮ้ย คาปิคอนเออ
เฮ้ยไม่ได้คาบิคอน ได้คาบิคอนแล้วดูจี้ดิ
ฮะ
เฮ้ย
ทำไม
ดูดิ
เฮ้ยเขาให้มาอีก
ทำไม มันบันเทิงขนาดนี้วะมันจี้ อุ้ยมันจี้โคตรบันเทิงเลยอ่ะ
คือพอเขารู้ว่ามันเป็นใส่ทั้งเด็กอ่ะเขาให้สีนี้ป่ะ
ดูดิโคตรบันเทิงเลยวาไรตี้โคตรอ่ะเอานี่มี Capture Energy
อ่า
มีคำวิจัยศาสตราจารย์มี
Research สองใบแมรี่
แมรี่มีซูเปอร์บอล มีโปเกมอนปลอม มีสับเปลี่ยน
อ่า
จะสังเกตจะได้อย่างละสองนะเนี่ย
อ่า
แป๊บนึง
มี Capture
เอาโปเกมอนปลอมก็ใช้ไม่ได้ดิทั้งนั้น
ไปก่อน
ใช้ได้ มันบอกว่ามันเป็น support
อ๋อเป็นชื่อ อ๋อเป็นชื่อ
ใช่อุ้ยได้
อ๋อ
Bird Keeper ด้วย
โอ้
เฮ้ย
starter ต้องออกอยู่แล้ว
starter ได้ Bird Keeper
ได้
โอ้
อุ้ยได้ Coating ด้วย
ได้ Coating Energy และก็น้องอีวี
อ๋อคือได้อีวุยเป็นไอ้นี่
เอ้ยเนโกะหายไปไหนวะเนโกะหายไปเนโกะไปไหนกลับมาก่อนลูก
เนี่ย ว่าไปก่อน
โอ้ยตายแล้วนี่
เออแต่เขามีน้ำมาให้อีกสายหนึ่งไง
เอาได้วันโกะได้โปเกมอนน้ำมาด้วยแต่ว่าสังเกตว่าถ้าโจมตีจะเป็น
ที่ใส
ที่ใส มันจะ match กั
เออมีหน้าเขาเลยวางจี้ปั่นอย่างงี้
บความวาไรตี้ของ Energy
ใช่ ใช่
นี่อีวุย แต่เรื่องนี้ก็ยังต้องใช้จี้น้ำอยู่ดีเนาะ
ใช่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อนี่เขามีที่น้ำให้
เอามีเวลโอ
อืม
ดูดิใช้จี้
อุ้ย
สี่
ของกบ
ได้
อุ้ยได้
มี
บอสออเดอ
บอสด้วย
ร์ได้ Aura Energy ได้ Capture เอ้ยได้
ได้ควินบอล
Twin Twin Energy แล้ว Quick Ball โอเคอันนี้จบไปอ่ะของไนโกะดูได้มีอะไรบ้างมาอันนี้ของไนโกะนะ
อ่าเป็นเหล็กเหรอ
มีน้ำด้วยแหละ
อ๋อโหก็เป็นโปเกมอนเหล็ก
อ่า
ก็เป็นเหล็กเป็นโครงสร้างเด็ก
มีน้ำด้วย
อันนี้ research สอง
มีน้ำอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็น standard เลยปะ
Research สองแม่รีสองเลย
ในส่วนมาที่สองเนี่ย
อ่า
ชุดนี้เป็น standard เลยเดี๋ยวให้ดูเนี่ย
ใช่ จนถึงประมาณเนี่ย
ชุดนี้ประมาณนี้คือ standard standard เลย
ตรงเนี้ย ที่ให้มา
ลองปั้นกระจายกระจายกระจายเลยอ้าวนี่ได้ Metal Saucer
โอ้
ได้ Metal Saucer
ก็เป็นเหล็กมันก็เลยให้เลยเหรอ
ได้ Energy Coaching อ๋อ V เป็น Guild Guard
นี่
โอ้เฮ้ย ซับโปเกมอนข้างหลังคล้ายๆกันนะ
มีเวล ใช่อาจจะสุ่มได้แบบเหมือนกันเปล่าต้องรอดูกล่องอื่นอ่ะ
แล้วก็ข้างหลังก็เอ้ยข้างหลังก็คล้ายกันเป็นฮอป
อืม
เป็นฮอป3เป็นบอส1 Aura Energy 1 แล้วก็
ใช่
Twin Energy แล้วก็ Quick Ball ประมาณนี้อ่ะตรงนี้
อ่าเนี่ยของสามัญมันจะประมาณเนี้ย
ของสมัยประมาณนี้ลองวางซิเผื่อมันมี deck ไหนที่มันแบบแตกไปจากวันนี้เราจะมีการ์ดเทรนเนอร์เฉพาะธาตุอีกประมาณ 2ใบ
ใช่ อ่า ใช่
อย่างเงี้ยเป็น Metal Saucer กับ Coating
กับ coating ใช่ที่ให้มา
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่ไงเป็น Capture
เป็น capture
อันนี้ไม่มีถูกไหม
ใช่
เป็น Capture กับไอ้นี่ Powerful
อ่าเพราะมันเขาให้เป็นตัวไอ้นี่
กับ Powerful เป็นตัว
ลายธาตุมา
ไร้ธาตุมาอ๋อก็จะมีการ์ดเทรนเนอร์ที่เป็นเฉพาะธาตุนั้นๆอีก2ใบ
ใช่
อืม
โดยประมาณดูคนนี้ดีกว่าเราจะได้ make sure ไปเลย
แต่อันเมื่อกี้นี่คือมี Bird Keeper อย่างละอันใช่ไหม
เฮ้ย Bird Keeper มีใบเดียว
เอ้ย มีใบเดียวใช่ไหมแสดงว่า น่าจะขึ้นอยู่กับ deck ด้วย
อ๋อขึ้นอยู่กับนี่ไงเนี่ยมี Bird Keeper ขึ้นอยู่กับรูปแบบ deck อันนี้มีอันนี้ด้วยรูปประหลาดด้วยนะ
ใช่ ใช่
อ๋อ แต่ว่า base standard ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ วิ
ชิป
ประ
ไอ้เขียวอือ
เฮ้ยซาโลโมริแสดงว่าเป็นซารูทเหรอ
ไม่
แอบดู spoil อ้าวอีออบ
รู้เหมือนกันอ้าวเฮ้ยอีอ
ไออีออบมา
อบวีมา
อันนี้ได้อุ้ยเขาให้
อย่าออก
เฮ้ย
ลิงมาเซตหนึ่งเลยเหรอ
ลิงมา
เนี่ยดูดิ
ใช่หนึ่งเซตเลยลิงหนึ่งเซตเลย
เกินเซตด้วยเนี่ยแบบเนี่ย
หนึ่งชุดกับกว่า
ชุดกว่า
กับร่างครบร่างพื้นฐานร่างสอง อันนี้โอเค
อันนี้ standard เลยพวก item พวกอะไรเงี้ย
เด็กพืช
ใช่มันเป็น deck พืช standard
จนถึงเนี่ยอันเนี้ยจนถึงคันเบ็ดนะ
มันก็จะเริ่มแบบ
มันจะ อันนี้จะเป็นเฉพาะทางแล้ว
แตกต่างอ๋อนี่ใช่ใช่ใช่เฉพาะทาง
เนี่ยบินชามีลูกอม
อ๋อมีลูกอมมาว่ามันเป็นมีร่างสองในอ๋อนี่มีเทิร์ฟ
อุ้ย นี่ไงมีเทิร์ฟกับอันนี้
อ๋อมีอโรมาเอเนจีอ๋อแปลว่า ในแต่ละธาตุก็จะมีแบบเขาเรียกว่าการ์ดเทรนเนอร์ที่เป็นเฉพาะทาง
ใช่
อยู่จำนวนหนึ่งข้างหลังเป็นเวโอเหมือนกันเลย
เป็นเวลโอเหมือนกันเลยแสดงว่าน่าจะ ไซส์ข้างหลังน่าจะเป็นน้ำหมดเลยนะ จาก3กล่องที่แกะมาเหมือนกันเป๊ะเลย
เฮ้ยอันนี้เหมือน
เอ้ยแต่นี้มีสกู
อุ้ย
เป๊ะเลย
อาร์เน็ต เอาสกูอาร์เน็ต
อันนี้น่าจะแบบ สุ่มตัวหลังๆไหมเพราะมันอันนี้มีบอสอันนู้นมีเบิร์ดคีปเปอร์อันนี้มีสกูอัพเนส
น่าจะสุ่มใช่ อ๋ออันนี้ไม่มีบอสแต่อันนี้ไม่มีบอสโอเคมาดูกันต่อ
ใช่ ไม่มีบอส
เดี๋ยวแยกเขาแยกการ์ดเทรนเนอร์มาคนละกล่องมาอะไรมาเป็นพลังจิต
พลังจิตเดาก่อนลองเดาเล่นๆ
พลังจิต น่าจะเป็น
มาวิฟ
ฟูดิน
ฟูดินเหรอ
ไม่
อาจจะเป็นฟูดิน
ฟูดินหรือไม่ก็มาวิปประมาณสองอย่างนี้แหละ
ใช่
มันรีบเหรอ ในกบไฟฟ้า
มาวิฟมาแวบมาวิฟมาแวบ
อ๋อในกบเป็นไฟฟ้า น่าจะใช่น่าจะ
เฮ้ยมันนี้มันแรงอ่ะ
เป็นมาวิป เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่
นี่เป็นป้า2แมรี่2ซูเปอร์บอล2โปเกมอนปลอม2เนี่ยเป็นเบส แล้วก็มีนี่ฟูดินเป็นฟูดินเป็นฟูดิน
ฟูดินใช่อุ้ยตัวหลังเป็นต่อสู้นะ
เออว่ะ
สังเกตดีๆ
ข้างหลังต่อสู้
ข้างหลังในโกบเป็นจิต
อ๋อเป็นจิตโอ้ยได้ในกดได้ปิกา
แสดงว่าสุ่ม
พิกาจู
จู
เนี่ยแสดงว่าอ๋อข้างหลังอาจจะไม่เหมือนกัน
นี่
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้เหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้ยตอนนี้ในกดได้
แต่อันนี้ไม่เป็นบอส
ในกดได้เทอร์โบแพดใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่ใช่บอส
เป็นเทอร์โบแพดถูกไหม นี่อันนี้ของเนโกะเนโกะจะหน้าตาประมาณนี้
แสดงว่าอันข้างหลังเขาสุ่มตรงไอ item เกือบ3อันสุดท้ายอ่ะ
ใช่
จะเป็นพวกบอสสกูลเน็ตแล้วก็
อ๋ออันนี้มีโซเนีย
เบิร์ดคีปเปอร์
โซเนียนี่เอ้ยมีโรตอมมีจักรยานโรตอม มีโรตอมสมาร์ทโฟนอ๋อมี
มีโรตอมโฟน
Speed Energy ด้วย ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่เพราะพื้นฐานเขาให้ปะรีเสิร์ชกับแมรี่มา2
มีฮอป ใช่อย่างละสองอยู่แล้ว
ควิกบอลอีก 1ใบก็ได้อยู่
ใช่ โอเคอยู่นะ
เนี่ยหลังแล้วเขาให้ที่พิเศษมาที่นี่เลย
เนี่ยเซตเนี้ยน่าจะคล้ายๆกันหมด
ใช่ซึ่งมัน
ใช่
เซตนี้น่าจะคล้ายกันหมด
คุ้มเลย
โอเค
ดูผมบ้างได้อะไรวะ
เรามาดูกันต่อ ดูสิ
เฮ้ยจะ
อันนี้ของโก้
อาจารย์ไอทิลโทแสดงว่าเป็นทีลาริสอีกรอบ
เฮ้ย
อ้าวผมอยากรู้ถ้ามันเป็นไอทีลาริสเนี่ย ไอตัวหลังมันจะเหมือนกันอีกไหม
ไม่มั่นใจลองดูดิลองดูดิลองดูดิ
เนี่ยเดี๋ยวผมลองแกะดู อยากรู้เหมือนกัน
มาแกะกันอย่างเร็วๆเลยก็ได้เพราะ
ใช่
base มันใกล้ๆกันละ
ไม่มีใครช่วยกูเลย
อ้าวไม่บอกมาถูตูด
อ่ะ ปั๊บอันเนี้ยได้อีวุยอ๋อนี่ข้างหลังเป็นต่อสู้แสดงว่า
เฮ้ยเหมือนกันว่ะไม่เหมือนกัน
ข้างหลังไม่เหมือนกัน
ผมไปว่ามันยังมัน random ตัวข้างหลังด้วย
ยังสุ่มข้างหลังแต่เขาก็ยังคงคอนเซปต์อันนี้อยู่
<laughs> เป็น energy หลากหลายเหมือนเดิม
ใช่ อันเนี้ยเหมือนกันเลยช่วงข้างหน้าจนถึงอีวุยเหมือนกันแต่เนี่ย
เฮ้ยไฟ
ที่โยกิราสจะไม่เหมือน
อ้าว
จะเป็นเนี่ยแล้วมันจะได้บอสไหมเนี่ยอันนี้อ๋อได้เทอร์โบแพดแสดงว่าต้องสุ่มอีกมันจะมีบางใบที่สุ่มอีกเนาะ
เฮ้ยได้เทอร์โบแพด ใช่ บางเป็นบางอันที่ได้บอสบางอันได้เทอร์โบแพด
ใช่ บางอันได้โซบอเนสบางอันได้
ป๊าป๊าได้โกะได้เหมือนป๊าป๊าเลย
เฟิร์สคีปเปอร์
ใช่
น่าจะสุ่มเสียนี่แหละ
เบอร์คีเปอร์บอสเทอร์โบแพด
เอาอันนี้ไป
แล้วก็สโกเนส
แล้วก็ฟุกบันเนตโอเค นี่ไฟครับผม
โอ้ยไฟเดาก่อน
ป๊าป๊าเด็กเดียวกันปะเนี่ย
น่าจะเป็น
เด็กเดียวกันปะเนี่ย
เกากับเอ็น
ผมว่าไฟโล
แฟโร่เหรอ
ไม่รู้ <laughs> เดา
ดูเบสเหมือนกันเบสเหมือนกัน
ใช่
นั่นแต่
อ้าวแฟโร่จริงด้วยได้แฟ
ไฟโล
อ้าว
โร่ อ๋อเหมือนกันครับได้ฟูดดิน
เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้
ใช่เอ้ยแปล
เหมือนเด็กเมื่อกี้ที่โกดัง
ว่าแถวหลังเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนต่อสู้หรือไม่ก็น้ำป่ะที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ที่เราเห็นคือมีสองธาตุนี้แต่
เฮ้ยแต่นี้ได้บอส
อาจจะมีอีกก็ได้แต่เรายังไม่เจอหรือไม่ก็มีแค่สองอันนี้
นี่ครับ
ข้างหลังอันนี้เฮ้ยมีเหล็กว่ะ
มีเหล็กด้วย
มีเหล็กว่ะ
อ่า
ต้องนะอันนี้คือฟูดินเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดู
แล้วมัน แต่
แต่เปลี่ยนตัวหลัง
เฮ้ยเปลี่ยนตัวหลังว่ะ
ใช่
เปลี่ยนตัวหลังเป็นตัวหลังแปลว่าแต่ละเด็กเนี่ยมันจะได้ไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่
ต่อให้ได้ V ตัวเดียวกัน
ก็สุ่มหลังอยู่ดี
ก็สุ่มข้างหลังอยู่ดีอ๋อเป็นชุดหน้ากับชุดหลัง
ใช่ แล้วไอเทมข้างหลังมันเหมือนกันไหมไอหลังสุดอะ
ดูดิ
ของคอนี่
อันนี้เป็นเทอร์โบแพด
เทอร์โบแพด
อันนี้เป็นเทอร์โบแพดนะ เดี๋ยวดูอันนี้กันเลย อันนี้เป็น
โซในสุ่มอีก
แปลว่าเทรนเนอร์การเทรนเนอร์ชุดหลังก็ยังสุ่มอยู่
ใช่
แปลว่าไม่มีอะไรตายตัวเลย
ใช่
ถูกไหม
มีแค่ถ้า V มาโครงของตัวหน้าจะเหมือนกันแค่นั้นเลย
ป๊าป๊า
ส่วนอย่างอื่นนี่เดาไม่ได้จริงนอกจากไอเทมสามัญเนี่ย
แล้ว ใช่ใช่
เพราะไอเทมสามัญนี่ตายตัวอยู่แล้ว
ฉันหล่น
ก็ถือว่า
ไว
การเทรนเนอร์ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย
ใช่
คือการันตีละศาสตราจารย์2แมรี่2
ใช่สองกล่องก็สี่อย่างละสี่ก็ครบอ่ะ
2กล่องก็ 4ค รบเลยแล้วก็แต่ได้ควิกบอลแค่2
ใช่
ควิกบอล 2ต้องไปสุ่มกับบอสอีกต้องไปสุ่มกับบอสอีก
แล้วต้องไป เดาบอสใช่ต้องเดาบอส แต่ถ้าจะเอาแมรี่กับไอ้ professor จริงๆคือได้แน่นอน
ก็คือชัวร์ชัวร์แน่
ใช่ ได้ออโรล่ามันเล่นด้วยอีกสองนะ
ๆใช่
แต่ ใช่
ออโรร่าอีก
ปั๊บมาดู พจมะ เอ้ยไม่ใช่พจมะมิจูมารุ
วิชิบารุ
อ่ะป๊าป๊า
อุ้ยหรืออาจจะเป็นเต่าก็ได้
เต่าเหรอนะมีโอกาสเป็นไปได้นะจะเป็นเต่าอันนี้เบสของมันก็ประมาณนี้
เป็นตัวนี้ไม่รู้อะ ใช่อันนี้เบสประมาณ นี่เปลี่ยนจากลูกอมแล้วก็ถังน้ำ
มีถังน้ำในเทรนเนอร์เฉพาะธาตุ
อุ้ยได้ลูลีนาด้วย
ลุยนะโอเค
อ๋อมี
ฮิดารุมะ
อุ้ยข้างหลังมีมืดด้วย
มีมืดเฮ้ยมีมืดด้วย
แสดงว่า
มีต่อสู้มีมืดมีเหล็กที่เราเจอละที่เราเจอ
ใช่แล้วก็ไอ้น้ำ
น้ำโอเค
ด้วยใช่
แบบดูเหรอ
อุ้ยได้ทาจิบซากุมะด้วยตัวนี้เก่งั
ต วไหนตัวล่างไหน
ล่างที่มันทิ้งมืออ่ะ
อ๋อ
อุ้ยก็ดีอยู่นะนี่ได้สกูปเน็ต
ได้สกูบันเน็ต
โอ้อย่างเยอะ
เฮ้ยได้สกูบันเน็ตก็โอเคโอ้โห มาอีกแล้ว
ไอทีลาลิสนี่ออกเยอะมากอ่ะ
ซีรีส์เยอะ โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยเฮ้ย เดี๋ยว
อ้าว อ๋อคือไม่ได้สุ่ม
การ์ด V 2 ใบ
นี่ ฮะใช่เหรอ
การ์ด V 2ใบดู V ใบแรกเป็นอีวุย
อีวุย
V ตัวหลัง
นี่คือหลัง
อุ้ย
เป็นโทเทคิส
ทำไมมีโทเกคิดหลงมา
เฮ้ย
ข้างหลังอ๋อเขาไม่ให้ควิกบอลเหรอ
ดูสิเดี๋ยวดูก่อนนี่
แวบๆ
ปึ๊บ
เพราะผมไม่เห็นใบสุดท้ายเป็นควิกบอล
มีป้ามีปึ๊บอันนี้เป็นเบสเฮ้ยมี
อันเนี้ยเบิร์ดคีปเปอร์
เบิร์ดคีปเปอร์ มีอีวุยแล้วข้างหลังเป็นมืด อ๋อไม่ได้ควิดบอล
เขาเอาควิกบอลออกแต่เอาวียัดมาเลย โอ้
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยแสดงว่าก็ซูมอีกเหรอ
มือวี
ซูมอีกเฮ้ย starter ที่ปรับแปลกประหลาดว่ะ
กลายเป็นว่า ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย
แปลกประหลาดเรามาลองเรียงการ์ดเทรนเนอร์ดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
แต่หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่
มาลองแยกการ์ดเทรนเนอร์กัน
มีหลายเด็กดิ
เราแยกเสร็จแล้ว
ครับ
เราจะมาดูกันว่าของที่เราได้มาในหนึ่งแถวนั้นมีอะไรบ้างนี่มี V
นี่
11ใบ
โอ
11 ใบปกติมันจะออก10อันนี้
้
11ใบ
เซอร์ไพรส์
สะพายมาก
โอเค ได้อะไรบ้างนี่
เขาเพิ่มมา2ตัว
ได้ อีออกนี่ให้ดูแบบไวๆ มันจะไม่เงา มันก็ไม่ค่อยแบบ
มันจะไม่เงา
แล้วก็โปเกมอนใช้งาน
มันใช้งาน
ตอนนี้ นี่
อันนี้คือคัดตัวน่าเล่นมา
คัดตัวนั้นเล่นมาเรียบร้อยนี่มาชาโม
น่าเล่น น่าเล่น
โอเคเก่งอยู่นะ
อันนี้มันจะเป็น2ธาตุในตัวเดียว
เป็นทั้งต่อสู้ทั้งไฟ
ใช่เพราะว่ามันเป็นความสามารถของ
ใช่ ใช่
เป็นความสามารถของน้องปัชโม
อันนี้
อันนี้กาดี้
คาร์ดี้
กาดี้กับอะไรนะ
วินดี้
วินดี้
มันบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้ใส่กับผ้า
วินดี้ กาดี้วินดี้
เขาเรียกว่าอะไรอันนี้
ผ้ามันคอลุกโชน
ไม่น่าไปเดียวนะ
อันนี้
เลือดมันจะเพิ่มอีก100
โอ้
ก็เท่ากับว่า
เลือด 230
พี่แกก็เลือด230เลยเกือบเท่าแท็กทีมอ่ะ
เก่งนะ ใช่ เฮ้ยเก่งอยู่
เก่งมาก
แล้วก็นี่โลตอม
โลตัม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 
มันบอกว่าถ้าเกิดเราเอาตัวนี้วางบนเบนช์ มันจะหยิบการ์ดที่มีชื่อว่าโลตอมหนึ่งใบขึ้นมือ
พวกโรตอมโฟน
โลตอมไบ
มัน โรตอมไบค์อะไรพวกเนี้ย
อะไรเนี่ยเราหยิบได้เลยหยิบได้เลย
ได้หมดเลย โอ้ขึ้นมือด้วยใช่ไหม
ขึ้นมือเลยครับ
โอ้
เก่งอยู่แล้วก็ไดโอโดบอกว่าโปเกมอนนี้ไม่รับสภาวะผิดปกติ
ก็ ก็ถ้าโจมตีมันดีด้วย
มื ดพิษถ้าโจมตีมันบอกว่ามันตี120แล้วก็ถ้าโปเกมอนบน bench ฝ่ายเรามีตัวรับ damage วางอยู่ก็ตีบวกอีก120 204
ใช่ 24อ่ะ
โคตรแรงแรงมาก
โคตรแรงแล้วเขาวันไพ่ด้วยไงน้องเขาวันไพ่อ่ะ
ใช่ใช่แล้วไปแค่1-2เองเอ้ยเป็น 0-1 เป็นร่างพื้นฐานแล้วก็เป็นร่างหนึ่งตัวนี้คาบิกอนบอกว่า
ใช่ 01 01
คาบิกอ
กินจุ ไอ้กินตุน กินตุนมันบอกว่าถ้าใช้แล้ว จะจบ turn
คือ
จั่วในมือครบ7ของดีของดีของดี
7โอ้ย
ป้าไปไหนเย็นป้า
ป้ายังไปไหน
เนี่ยได้เยอะๆนะ3ใบ
3ใบ
แล้วก็ นี่เขาเรียนหน้าตัวนี้ไม่ต้องพูดถึง
เขียว
แต่เป็น art ใหม่เนาะ
ใช่ art ใหม่
เป็น art ของ
เอาอะไรนะเอา energy พืชจะสำหรับฝ่ายเราติดโปเกมอน1ตัว
เอามา2ใบเลย
ใช่แล้ว2ใบ นี่ตัวนี้เลยของดี
ใช่
เทอริสมันบอกว่าปาฏิหาริย์แห่งการป้องกันคือโปเกมอน V หรือ GX จะตีมันไม่ได้
เป็น deck แบบ anti เลยอ่ะ
ใช่ วางอย่างเงี้ยมันเบนอ่ะโอ้ร้องกอลาลาป้าแกเกลาลาป้าเกลาลาป้ามันบอกว่าอะไรครับ
อันนี้คือถ้าเอาน้องกีฬาลาป้ามาวิวัฒน์จากบนมือเนี่ยจะเปิด top deck 3ใบเจอจี้กี่ใบติดโปเกมอนตามชอบเลย
โอ้ยของดี
แต่ต้องเป็นจี้พื้นฐานนะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่จี้พื้นฐานใช่โอเคอยู่
เก่งอยู่ดีอ่ะ
ได้มันเป็นฝูงเลย
ก็ลงเกลาลาป้าแล้วก็ไอเนี่ยสกูปเดกกับ
แล้วก็ลงวิวัฒน์อีกหนึ่งตัว
ใช่
ก็คือวางไว้เงี้ยสองคู่ไว้ โอเค
เก่งเลย
ประมาณนี้อ่ะอันนี้คือโปเกมอน support ต่อมาเรามาดูนี่ของดีดีกว่า item มันจะได้ Quick Ball อย่างละใบ
ใช่แล้วแต่บล็อกด้วยผมว่า
บางบล็อก
บางกล่องไม่
บล็อกที่ไม่มีบล็อกที่ได้ V 2ตัวจะไม่ได้ Quick Ball
ใช่
เท่าที่สังเกตนะถ้าเกิดว่า
ไม่กดได้
เห็นข้างหลังแล้วเอ้ยมันมี V อีกตัวหนึ่งแปลว่าเราไม่ได้ Quick Ball ละ
ใช่
Quick Ball ก็เนี่ย
ถ้าออกทุกกล่องเลยใช่ไหม
มันจะต้องมี9ใบถูกไหม
ใช่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ใบพอดีแปลว่าการันตี1ใบ1กล่องยกเว้นกล่องที่มี V 2ใบ
ใช่จะไม่ออก
ไม่ออกส่วนนี้น่าจะเป็น item เขาเรียกอะไร
สามัญเนาะ
item เซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์นะ
ออกครึ่งๆนะ
ครึ่งเดียว
10กล่อง
อันเนี้ยออกสามัญ
อันนี้สามัญอันนี้จะออกอย่างละ2กล่องเพราะจะนับจะมี20
ใช่
2 4
ก็คือกล่องนึงมี2ใบ
8 10 12 14 16 18 20แต่ว่ากล่องละ2
20ใบ
อันนี้ก็อย่างละ2เหมือนกัน2 4 6 8 10 12 14 16 8 20แปลว่าอย่างละ2ใบนะครับอย่างละ2ใบ อันนี้
ก็ด้วยเนาะ
คันเบ็ด
ก็ด้วยนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างละใบอย่างละกล่องกล่องละใบไม่กล่องละใบ
กล่องละใบเหรอ
ได้กล่องละใบเลย
อ๋อ10กล่อง
10กล่องกล่องละใบ อันนี้20ใบ
สวิตช์ได้
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20อันนี้คือกล่องละ2ใบแน่ๆเลย อันนี้เฮ้ย Turbo Pad อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์เป็นสุ่มเซอร์ไพรส์โอเค
ก็แย่งกับพวกสวิง Scoop Up ใช่ไหม
ใช่ใช่สวิง
แล้วก็
Scoop Up บอส มันจะแปลผกผันประมาณนี้
แล้วก็ Bird Keeper
ใช่ ต่อมาก็เป็นลูกอมแล้วแต่ deck
ลูกอม
ถ้า deck ที่ไม่เล่นร่างสองไม่มีลูกอมแน่นอน
แน่นอนครับผมสำหรับ
ใช่
deck ที่มีร่างสองแปลว่ามีลูกอมมีลูกอมมาให้หนึ่งเม็ด
ต้องมีลูกอมให้ หนึ่งเม็ดเลยอ่ะ
หนึ่งเม็ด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 
หวานมาก
หวานมาก
หวานมากด้วยTurf Stadium เป็น item เอ้ยเป็น stadium
stadium
เจ
เป็นการ์ดเทรนเนอร์เฉพาะ
เดีย
ของบล็อกพืชนะ
บล็อกพืชอย่างเดียว
ถ้าเปิดพืชน่าจะเจออันนี้
อีออฟน่าจะเป็นกล่องที่เปิดข้างหน้าเป็นลิงตัวเล็กอ่ะ
เป็นซาโลโมริ
ก็จะเจอก็จะได้
ใช่
Turf Stadium อันนี้ได้แค่สองใบเอง
หน้าสอง
โอ้
เป็นโปเกมอนเซอร์ไพรส์เอ้ยเป็น
ใบ
เป็น
การ์ดเทรนเนอร์เซอร์ไพรส์ดีกว่า
การเทรนเนอร์ใช่
อันนี้ก็จะสุ่ม
สุ่มน่าจะสุ่มกับโปเกเกียหรอมั้ง
น่าจะประมาณนั้น
ตอนนั้นใช่
ส่วนสกูปอเนสก็จะได้3ใบ
สามใบ
อย่างพวกเนี้ยมันจะเป็นเฉพาะทางแล้ว
ใช่
ก็อย่างละนิดอย่างละหน่อย
อย่างละใบ
ถ้าเป็น deck น้ำเปิดมาก็ต้องเจอถังเต็มเปี่ยม
ใช่
อันเนี้ยเจอเหล็กก็จะเจอ Metal Saucer แต่อันเนี้ยแต่พี่หนึ่งอันเนี้ยพี่หนึ่งจำไม่ได้ว่าได้กับอะไร
บิ๊กชามนี่น่าจะลิงผมจำได้อยู่
มากับลิงใช่ไหม
ใช่มากับอีออฟ
อ๋อแล้วอันนี้ก็ได้เราตอนสมาร์ทโฟน
โลตอม ไม่รู้จำไม่ได้
deck ปิกาจู
ปิกาจูเหรอ
ปิกาจูเพราะไฟฟ้าเพราะโรตอมไฟฟ้ามันมา
พิกาจู อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
มัน combo กับตัวไอตัวโรตอมโฟน
นี่ก็ได้ดิ
ใช่ใช่
แต่จำไม่ได้ว่ามัน
เนี่ยดูดิ
combo กับนี้หรือ combo กับนี้
ธนูตรงนี้
ตอนมันมา
เหมือนจะโลตอมนะถ้ามีจักรยานเอ้ยถ้ามีไอตัวโลตอมไฟฟ้าก็ต้องมีโลตอมนี้
ไหวอยู่นะไหวอยู่ไหว
โอเคอันเนี้ยมาแน่มากับกล่องไฟแน่นอน
ใช่
โอเค
เด็กไฟแน่นอน
อันนี้คือการ์ด support เอ้ยการ์ดเทรนเนอร์การ์ดเทรนเนอร์ประเภท item หรือ stadium เฮ้ยมี stadium ใบเดียวเอง
ใช่น่าจะ
เป็น Turf Stadium ใบเดียว
เป็นเทิร์ฟอย่างเดียว
โอเคต่อมาเป็นอันนี้ดีกว่าเป็น Energy พิเศษ
Energy
Energy พิเศษ
อันนี้ออกกล่องละใบเนาะออโรรา
ใช่เอาละ
กล่องละใบ
ใช่
เอาคนละใบ
มี 10 ใบ
1 2 3 4 5นะ5
3 4 5
6 7 8 9 10โอเคอย่างละ
อ่า
10 อย่างละใบ
ใบ Capture ใครๆหลายคนหากัน
อืม
1 2 3
ออกสามเอง
3ใบ
ได้
เฉพาะ deck เหรอ
แสดงว่า ชนกับอันนี้เหรอ
มันจะชนกับพวกนี้ปะนี่
ลองนับดู
อ๋อ Capture มันจะออกกับกล่องที่เป็นไร้ธาตุ
อ๋อ
อื
เราเจอกล่องที่เป็นไร้ธาตุ3กล่องที่เป็น
ม
Energy Variety
อ่า อ๋อ
มันจะได้
จะได้ capture มา
Capture Energy สมมุตินะอันนี้ไร้ธาตุนะ
อ่า
3
3 deck พืช1
สี่ อ่า
เป็น4นะอันนี้เคลียร์ก่อน
อ่า
deck พืช 1เราเจอไฟฟ้า1
4
อ่า
เป็น5 เจอไฟ 1 6 7 8เห็นนะ
ไฟหนึ่ง เจ็ดแปด ไปไหนสองอ๋อ coating
นี่8 9 10พอดีเป๊ะ
9 10
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแล้ว coating คือแถมเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
Coating
coating ไอ้นี่
powerful จะแถมมากับ capture ไง1 2 3
powerful อ่า ใช่ เท่ากับว่าลายธาตุได้โอ้
ได้จี้พิเศษจะเยอะกว่าคนอื่นเขา
สองอัน ได้สองอัน
ก็คือบล็อกที่เป็นไร้ธาตุเป็นอีวุย
อืม
ก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไร capture energy
ครับ
กับ powerful
ครับ powerful
ส่วนบล็อกอื่นก็จะได้ตามธาตุกำเนิดของโปเกมอนนั้นเลยก็ถ้าเปิดได้พืชก็ได้อโรมาเปิดได้ไฟฟ้าก็เปิดได้
ครับ
speed
อ่า
ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ energy ที่ได้ทุกกล่อง
อ่า
นี่เป็น เขาเรียกว่า Twin Energy
Twin Energy
เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอดี
พอดี
เป๊ะๆเลย
ทุกกล่อง
ได้ทุกกล่อง ก็คือสรุปเลย Energy พิเศษที่มีทุกกล่อง นั่นก็คือ Aurora Energy กับ
ใช่
กับ
ไอ้ Twin
Twin Energy ก็คือได้ทุกกล่องถือว่าโอเคเลย เนี่ย
ได้ออโรราก็คุ้มแล้วจริง
ใช่ใช่เนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยได้ทุกกล่อง
ๆใช่
โอเค ต่อมาเราดู support กันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี ศาสตราจารย์งานวิจัยของศาสตราจารย์ได้ 20 ใบ
แน่นอน
ลองนับกันดู 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ถูกต้อง 20 ใบ
แมรี่ก็ด้วยเนาะ
แมรี่เป็น 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 เท่ากัน
ใช่
เท่ากัน อ่ะบอสได้กี่ใบ
บอสนี้สุ่ม
สาม
บอส3ใบเอง
ใช่
อุ้ย10 กล่องได้3ใบ
rate ก็ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
30% ก็ถือว่าไม่เยอะนะ
มันอาจจะสุ่มด้วยแหละคือแถวอื่นอาจจะนี่ก็ได้ อาจจะแบบมีบอส9ใบอะไรเงี้ยสกูว่าอะไรเงี้ยไม่ออกเลย
เรียบร้อยเหงา อ้าวเบอร์คิปเปอร์เหมือนกันออก3ใบ ออก3ใบเหมือนกัน แล้วก็ตัวเนี้ยออมเนียจะมากับ ฟูดิน จะมากับฟูดิน แต่ว่าเบอร์คิปเปอร์จะมากับไอ้นี่เบอร์คิปเปอร์จะมากับไลสี แต่บอสที่จำไม่ได้มากับอะไร
ก็บวกปกติแหละน่าจะสุ่มมา
ส่วนอันนี้ดันเป้โซเนียลูชินะคาบูแล้วก็งานคนเลี้ยงเนี่ยอันนี้ก็คือมันจะสุ่มมา
คนเลี้ยงโปเกมอน
มันจะสุ่มมา แล้วก็โปเกมอนปลอม
อันนี้ให้2ใบเหมือนกันเนาะ
20ใบ
ใช่
ส่วนฮอป30ใบ
ใช่ก็คือกล่องละ3ใบ
ใช่อันนี้ก็อาจจะใครจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้พี่ไม่เล่น โอเค
ถ้ามีรีเสิร์ชกับแมรี่ก็คุ้มแล้วนะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าอันนี้มันจะอย่างละใบถูกไหม
ใช่
อันนี้ได้2
อันนี้2เพราะจิตได้2ใบ
อันนี้3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถูกต้อง ถ้าเป็นไร้สีจะได้2ตัวนี้จะได้3ตัวนี้
ได้3ตัวนี้ได้
ถ้าเป็นไฟจะได้คาบู อันนี้ไม่รู้ธาตุอะไรได้มา
จำไม่ได้
แต่ถ้ามันจิตอะเป็น2ใบนี้ น้ำได้นี่แน่นอน อันนี้
สองนี่อะไรวะ
โซเนียได้กับอะไรวะจำไม่ได้ ต้องดูในวี
พืชเหรอพืชหรือไม่ก็
พืชน่าจะเป็นดันเต้
พืชไม่ก็ไอเนี่ยไฟฟ้า
เนี่ยอันเนี้ยกิวกาได้กับอะไร
หรือกิวกา
ช่างมัน
อาจจะสุ่มอีกทีก็ได้
มันก็จะสุ่มแต่ว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละส่วนบอสมันก็จะไปผกผันกับเก็บอันนี้ก่อน ส่วนพวกบอสเนี่ยมันก็จะได้กับ นี่ ที่เราจำได้นะ
มันจะชนกับอันนี้
ชนอันนี้แล้วก็
สกู๊ปอัพ เทอร์โบแพด
นี่เทอร์โบแพด ก็ประมาณนี้เลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าเนี่ย3อย่างเนี้ยมันจะสุ่มกันออก
ใช่
ถ้ากล่องไหนมีอย่างใดอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งจะไม่ออก
ใช่อีก2อย่างไม่ออก
อีก2อย่างจะไม่ออกสมมติว่าเทอร์โบแพดออกบอสไม่ออกตะข่ายจับคืนออกบอสไม่ออกเทอร์โบแพดไม่ออก
ก็
ประมาณนี้
เหมือนออกแค่อันเดียวแหละ
ใช่
2อันจะไม่ออก
ถูกต้องประมาณนี้
3 3 6
โอเคเป็นไงบ้างกับการรีวิวกล่อง starter กับการวิเคราะห์ของพวกเราว่าคนที่เขาเรียกอะไรคนที่ได้ เริ่มเล่นก็ลองไปดูกันว่าเฮ้ยใน starter มันก็พอจัด deck ได้แต่ว่าอาจจะมาลุ้นบอสกันหน่อย
ใช่ต้องลุ้นบอส
ต้องมาลุ้นบอสกันหน่อยเพราะว่า ในแต่ละ deck เนี่ย ในแต่ละกล่องเนี่ยมันแน่ๆเลยคือมันได้ศาสตราจารย์แล้ว
กับแมรี่
แล้วก็ควิดบอลก็ต้องลุ้นอีกอ่ะ
ใช่ควิดบอลต้องลุ้น
ถ้ากล่องไหนเจอ V 2ตัวได้ควิดบอล
นี่แต่โอกาส
ไม่ได้ควิดบอลด้วยนะ
โอกาสยาก
โอกาสมันยากใช่เพราะว่า
2ตัว
10% ที่จะมี V 2ตัว 10% เท่านั้น
ที่เราเปิดได้นะคือ 10%
คือ 10%
มีแค่ตัวเดียว
ใช่ตัวเดียวโอเคก็จะประมาณนี้ถามว่าทำ deck ได้ไหมสำหรับ2กล่องของแพ็คนี้ พี่ว่ามันยัง
ต้องดูว่าเปิดแบบ
ได้อะไรมากกว่า
ใช่
แต่สำหรับใจพี่ไม่ได้
คือถ้าเปิดเอาของซับอ่ะผมว่าได้นะถ้าของจั่วอะไรเงี้ย
ได้
บอลก็ได้2ใบอยู่แล้วผมว่า
แต่ว่าสำหรับ
ถ้าไม่ซ้ำวีอ่ะ
สำหรับคนเริ่มเล่นยังไงมันก็ได้ซุปมันก็ได้อ่ะเขาเรียกซุปบอล
ซุปบอลถ้า2กล่องก็4ใบ
4ใบก็เล่นได้ควิดบอล2เล่นได้
ได้ฮอปอีก6
อะไรนะ
ได้ฮอปอีก6
ได้ออฟอีก6อะไรนะ
ได้ฮอปอีก6ใบไง
ฮอป6ใบเอาไปจั่วกันรัวๆไปจั่วกันไปเลย
เนี่ยใช้แมนทิสปั๊บใช่ไหมฮอป2รอบจั่ว6
เฮ้ย <laughs> combo อะไรวะเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อน โอเคก็จะประมาณนี้แต่ว่าที่คุ้มจริงๆคือ Energy พิเศษ
ใช่
เนี่ยพวก Twin Energy กับออโรราเนี่ยคุ้มมาก
คือมันออกกล่องหนึ่งออกแน่นอนอย่างละอัน
แน่นอนใช่แล้ว ที่คุ้มมากๆคือโปเกมอนปลอมโคตรคุ้มเลยได้มาเลย20ใบ สำหรับคนที่ อยากเล่นโปเกมอนการ์ดของเราถามว่าเราได้กล่องพวกนี้มาจากไหนเราก็ซื้อตามร้านการ์ดได้แหละ
ใช่แล้ว
ใช่หรือว่าก็จะซื้อแค่กล่องเดียวก็ไปซื้อตามร้านการ์ดหรือไม่ก็ไดอินก็ได้ ไปซื้อมาเลยไปหาซื้อมากล่องหนึ่งก็จะมีประมาณอย่างที่เราให้ดูในต้นคลิปนั่นแหละ
ใช่
โอเค สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรา Up to Gu ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะทำอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
หนึ่งเอาฮอปมาจะไปทำ combo จั่ว
เฮ้ยจัดไป
จริงๆ research มันก็จั่ว7แล้ว
ใบเดียวจั่ว7แต่ใช้มันที่3ใบจั่ว6